สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมิกมาถ่ายแฟชั่นกับเซอร์ลาวนะครับผมแล้ววันนี้ครับมิกอยู่กันที่โรงแรมอินเตอร์คอนเขาใหญ่นะครับผมสวยมากครับบรรยากาศนะครับผมเป็นแบบโบกี้รถไฟนะครับผมต้องมาดูนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมมาตรงเวลาครับเพราะว่าผมใส่นาฬิกา
อาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มอาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มอาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่ม